วันนี้ ได้ผักบุ้งมาจากนานะครับยายหมอนเก็บมาเดี๋ยวจะมาผัดกันนะครับ เมนูโปรดผมเลยกำลังอยากกินพอดีเลย เครื่องปลากำลังล้างอยู่นะครับ แม่ครัวแม่ครัว เป็นผักบุ้งแดงนะครับไม่ใช่ผักบุ้งแก้วนะครับแล้วก็ไม่ผัก ผักบุ้งแบบนี้เขาชอบกินกับส้มตำนะ แต่ว่าเป็นเมนูโปรดของผมแล้วจะมาทำ ผัดกินด้วยกันนะครับมา ล้างเสร็จนะครับเราก็จะมาใส่เต้าเจี้ยวน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียว แล้วก็ผงปรุงรสนะครับถ้าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ น้ำตาลนิดหน่อยนะครับเครื่อง อ่ะ พร้อมแล้วลุยครับใส่เครื่องครบนะครับ เดี๋ยวเราจะลงตอนกระทะร้อนๆนะครับนี่ครับ ผักส่วนมากก็ช่วงนี้ก็จะหากินง่ายหน่อยฤดูฝนนะครับผักบุ้งนะครับมีทั้งผักบุ้งแก้วผักบุ้งจีนนะครับแต่ผักบุ้งจีนไม่ได้ปลูกก็ผักบุ้งแดงอย่างนี้นะครับ เขย่าเขย่าเขย่า ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ ผักบุ้งไฟแดงเราเอาพอพอพอกินหมดนะครับไม่ได้ผัดเยอะยังเหลืออีกเยอะ เรียบร้อยเมนูของโปรดนะขึ้นจานกัน นี่ครับ ครับ ช่ำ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 ผักบุ้งไฟแดง โอ้ไอหวนหวนครับ ไม่ได้มีแต่ผักบุ้งไฟแดงนะครับนี่ป้าหน่อยครับนี่ ป้าจอมป้าจอมทำเองนะครับนี่ ผลมามันมีปลาตงนะก็ได้ปลาน้อยปลาจอมมากินนะครับ น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มหมูปิ้งจาก หน้านิคมสินสาครสมุทรสาครในหอมาจากกรุงเทพนะครับนี่เฮามาจากสมุทรสาคร นี่ก็พริกป่นบ้านเฮาครับนี่ กินกับนึ่งปลานะครับเดี๋ยวมีจะมีนึ่งปลาด้วยนะครับเมนูวันนี้นะครับนี่ พริกป่นใส่น้ำปลาใส่ชูรสใส่บักนาวหน่อยหนึ่งครับ หลายอย่างเลยวันนี้โอ้ ครับนี่นึ่งปลามูลนะครับนี่ คนในหมู่บ้านนำมาขาย โลจากบาทผู้บริถามยายหมอนครับนี่นี่แหละครับปลาขาว
โลละสี่สิบ
โลละสี่สิบเครื่องปลาโบโลละสี่สิบ เมนูวันเช้าวันนี้นะครับนี่โอ้ตัวใหญ่ครับนี่ เบิ่งคนตักขึ้นจานโอ้ ปลาแม่น้ำมูลนะครับแฟนเพิ่นอยู่ภาษีเนาะ ก็เลยได้ปลามูลมาขายให้กับเพื่อนบ้านได้กินกันนะครับ อ่ะกินข้าวด้วยกันครับกินข้าวด้วยกันครับ ผมกินสุดท้ายก็เปลืองปลาครับพ่อกับแม่กินไปแล้วนะครับเมื่อเช้า กินแต่เช้าเลย โอ้นี่ครับ นุ่มๆเลยผัดแป๊บเดียว นะครับ ลงกระทะไปแล้วก็คนๆแล้วก็ขึ้นเลยเพราะว่ามันอ่อนครับผักบุ้งยอดผักบุ้งอ่อนๆนะครับ อืม เช้าวันเสาร์กินข้าวสวยอยู่ครับมื้อนี้ กินข้าวประมาณ เก้าโมงนะครับเนี่ยถือว่าสายนะครับนั่งคุย นั่งโม้อยู่ในสวนนะครับก็เลยมาทำกับข้าวกินนะครับ อืม อืม กรอบๆเมนูในถุงหน้าครับ อร่อย อืม แซ่บครับ ผมหมักครับผักบุ้งไฟแดง อืม หมักที่มันบริเจือป่นอย่างนะออกในโพ่นออกในหนอง ปลอดภัยครับหนึ่งป้าเป็นเมื่อวัน หนึ่งป้าราศี อืม อาหารเช้าเข้ากับผักบุ้งไฟแดงเลยนี่ น้ำพริกป่นเพิ่นนี่สูตรเพิ่นนะ สูตรเพิ่นกินข้าวแบบเอ่ออิหยังเกาะ แล้วพริกป่นแบบนี้ผู้เฒ่านะ อืม อืม หมักข้ามคืน อร่อย หอมเนื้อปลา พ่อจอมมือคือตัวสุก พ่อจอมดิบเอาลองเบิ่งคำหนึ่ง อืม ที่กินกับลูกโดดครับนี่ เนี่ยกินกับลูกโดดแบบนี้เนาะป้าหน่อย อ่ะ ซิมให้เบิ่งว่าทุกอย่างครับ เดี๋ยวจะตักหลายได้มันเค็มครับ อืม ทุกอย่างก็มีรสชาติที่ต่างไปแล้วก็ได้เมนูแบบบ้านๆแต่หลากหลายเมนูนะครับวันนี้เช้าวันเสาร์ ขอบคุณที่มาทานข้าวด้วยกันหรือว่ากินข้าวด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับรักษาสุขภาพนะครับฤดูฝนช่วงนี้บ๊ายบายครับ